คิดว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจพื้นฐานทั้งหมดนะครับ มาดูเรื่องของโค้ดครับ เรื่องของโค้ดเนี่ยโค้ดระบุในตารางข1นะครับว่าถ้าคำนวณโครงสร้างหลัก ไปดูหมายเลขรูปข1ถ้าคำนวณกำแพงไปดูข2ถ้าคำนวณหลังคาไปดูข3ข4ข5ข6แล้วแต่ว่าหน้าตาของตัวอาคารจะเป็นลักษณะไหนนะครับทำไมถึงต้องแบ่งให้ยุ่งยากขนาดนี้คำตอบไม่ยากคำตอบก็คือลักษณะของโครงสร้างหลักจะออกแบบ ให้ต้องรับ แรงที่ เยอะหน่อยนะครับในขณะที่ส่วนของกำแพงแล้วก็หลังคาก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งลักษณะของ slope ลักษณะของการจัดวางของสันหลังคานะครับว่ามีลักษณะเป็นจั่วมีลักษณะเป็น single slope ที่เราเรียกว่าเพิงหมาแหงนนะครับมีลักษณะเป็นโค้งปั้นหยานะครับรูปแบบที่แตกต่างกันก็ส่งผลทำให้ค่า coefficient แตกต่างกันค่านี้ได้มาไงไม่ได้มาจากการคำนวณทั่วๆไปแต่มาจากการทดสอบทดลองนะครับในห้องปฏิบัติการทำวิจัยออกมาถึงสรุปค่านี้ออกมาเพื่อที่จะทำให้วิศวกรสามารถเอาไปใช้ได้โดยง่ายนะครับโดยที่ข้อมูลระบุในข1นะครับถ้าแรงดันลมเข้ามาในทิศตั้งฉากกับสันหลังคาก็จะปรากฏค่า coefficient ที่แต่ละโซนใช้คำว่าแต่ละโซนตามนี้นะครับโซนที่1เป็นโซนที่รับลมเลยนะครับโซนที่หน้าปะทะลมของผนังโซนที่ 1 E E ก็คือ edge ก็คือตรงขอบของด้านปะทะลม โซนที่2ก็คือเป็นโซนของบริเวณหลังคานะครับหน้าจั่วที่รับลมนะครับ โซนที่3ก็จะเป็นโซนของ หลังคานะครับที่เป็นด้านท้ายลมโซนที่4ก็จะเป็นโซนของผนังที่อยู่ทางด้านท้ายลมนะครับ ทั้งหมดก็ สะท้อนแรงที่แตกต่างกันโดยย้ำนะครับว่าค่า coefficient เป็นบวก สะท้อนการผลักเข้าไป ค่า coefficient เป็นลบสะท้อนการดูดขึ้นเช่นเรา เกิดลมพัดเข้ามาที่ด้านที่1นะครับเป็นด้านผนังที่ตั้งฉากกับสันหลังคานะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับในโซนของหลังคาก็จะถูกดูดขึ้นโดยด้านที่2ก็จะถูกดูดขึ้นเยอะหน่อยมากกว่าด้านที่3เป็นต้นขึ้นอยู่กับ slope ของ ตัวโครงหลังคาด้วยนะแล้วก็ทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าแรงลมพัดเข้ามาในทิศทางขนานกับสันหลังคานะครับก็จะมีโซนเพิ่มอีก2โซนคือโซนที่5และโซนที่6โซนที่5ก็จะเป็นโซนที่เป็นด้านปะทะลมนะครับที่เรียกว่าอาจจะเป็นด้านหน้าของโกดังนะครับและโซนที่6ก็เป็นด้านท้ายลมซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นด้านหลังของโกดัง สำหรับกำแพงก็ไปดูที่ขอ2นะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ของกำแพง ยิ่งพื้นที่ใหญ่เท่าไหร่ pressure ก็จะน้อยลงเท่านั้น เรียกว่าเป็นการเกลี่ย distribute นะครับ มี reduction factor ของ load ที่มากขึ้น ถ้าพื้นผิวนะครับในการรับแรงมันใหญ่ขึ้นสำหรับตัวหลังคา ก็มีหลายปัจจัย พื้นที่เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในแกน x แกนนอนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับด้านหน้าที่ด้านที่ปะทะลมนะครับคำว่าหลังคาในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงเราจะใช้คนละค่ากันในการออกแบบแปรับหลังคา กับการใช้แรงในการออกแบบ rafter หรือว่าโครงสร้างหลักในการเป็นตัวโครงหลังคาแล้วก็ตัวเสานะครับสำหรับตัวแปหลังคาให้มาพิจารณาขอ 3 ไปจนถึงขอ 8 นะครับว่าจะใช้ค่าไหน แต่ในส่วนของตัว rafter แล้วก็คอลัมน์ให้ไปดูที่ขอ 1 โดยในมาตรฐานของมยผ.ก็จะมีการสรุปไว้ครับว่าแรงลมนะครับสำหรับการออกแบบอาคารเตี้ยนะครับที่ต้องเรียกว่าอะไรดี แรงลมหลากหลายนะครับทั้ง 25 27 29 30 นะครับเมตรต่อวินาที อันนี้คือความเร็วลมนะครับ เราจะได้ค่า pressure ที่ด้าน 1 2 3 และด้านที่ 5 ออกมาเป็นเท่าไหร่ โดยที่คอควายตารางคอควายขีด3กอไก่นะครับ จะแตกต่างจากตารางคอควายขีด3ขอไข่ ก็คือเรื่องของกรณีว่าแรงดันลมภายในเป็นลบกับเป็นบวกนะครับ ย้ำนะครับต้องคิดทุกเคสทั้งหมด 4 เคสนะครับ แรงดันลมภายในเป็นลบ แรงดันลมภายในเป็นบวก แล้วก็แรงลมขนานกับสันหลังคาทิศทางของลมนะครับ แล้วก็ทิศทางของลมตั้งฉากกับสันหลังคา โดยสรุปคร่าวๆนะครับ การออกแบบแรงลมนะครับสำหรับโครงสร้างอาคารอย่างง่ายๆนะครับ ก็จะประมาณนั้นยาวนิดนึงนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับจะขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมานำเสนอตัวอย่างต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ